พระบรมราโชวาท และพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่ 9 เกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เศรษฐกิจพอเพียงเป็นเสมือนรากฐานของชีวิต รากฐานความมั่นคงของแผ่นดิน เปรียบเสมือนเสาเข็มที่ถูกตอกรองรับบ้านเรือน ตัวอาคารไว้นั่นเอง สิ่งก่อสร้างจะมั่นคงได้ก็อยู่ที่เสาเข็ม แต่คนส่วนมากมองไม่เห็นเสาเข็ม และลืมเสาเข็มเสียด้วยซ้ำไป พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดช มหาราช บรมนาถบพิตร ณ พระตำหนักเปี่ยมสุข วังไกลกังวล วันที่ 17 มกราคม พุทธศักราช 2544 พระบรมราโชบาย ด้านการศึกษา ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในหลวงรัชกาลที่ 10 การศึกษาต้องมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียน 4 ด้าน 1. มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง 2. มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม 3. มีงานทำ มีอาชีพ 4. เป็นพลเมืองที่ดี ประวัติโรงเรียนโดยย่อ โรงเรียนห้วยกรดวิทยา จัดตั้งเมื่อวันที่ 14 กรกฎาคม พุทธศักราช 2519 ตั้งอยู่หมู่ที่ 7 ตำบลห้วยกรด อำเภอสรรบุรี จังหวัดชัยนาท สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา อุทัยธานี ชัยนาท สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ จัดการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 มีเนื้อที่ 36 ไร่ 2 งาน 30 ตารางวา มีเขตพื้นที่บริการ 2 ตำบล ได้แก่ ตำบลห้วยกรด และตำบลห้วยกรดพัฒนา ปัจจุบันมี ดร.สุวารีสิริ ผู้เปี่ยมศิลป์ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน ในปีการศึกษา 2567 มีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 26 คน นักเรียนจำนวน 318 คน ปรัชญาของโรงเรียน อัตตาหาเวชิตังเสยโย ชนะตนนั่นแหละเป็นดี คำขวัญ สร้างความดี มีวินัยใฝ่ศึกษา กีฬาเด่น เน้นคุณธรรม เอกลักษณ์ สืบสานวัฒนธรรม คุณธรรมนำวิชาการ ทำงานด้วยความสามัคคี อัตลักษณ์ คุณธรรมนำความรู้ เชิดชูศิลปะพื้นบ้าน โรงเรียนห้วยกดวิทยา ได้รับการคัดเลือกให้เป็นสถานศึกษาแบบอย่าง การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และการบริหารจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ปีพุทธศักราช 2556 เป็นสถานศึกษาพอเพียงต้นแบบ ปีพุทธศักราช 2561 และได้รับการคัดเลือกให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ปีพุทธศักราช 2562 ผู้บริหาร ครู และนักเรียน โรงเรียนห้วยกดวิทยา นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ ดังนี้ ด้านผู้บริหาร มีความรู้ความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างถูกต้อง ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี มีการสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีในตัวเอง พร้อมต่อการเปลี่ยนแปลงในด้านต่างๆ สามารถสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับบุคลากร คณะครูและนักเรียน ให้มีความตระหนักและเห็นคุณค่า ยอมรับและมุ่งมั่น ในการขับเคลื่อน พร้อมขยายผล สู่หน่วยงานภายนอกสถานศึกษา ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการจัดการเรียนการสอน ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีความรู้ความเข้าใจ น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาบูรณาการ ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ครบทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ครูมีการพัฒนาหลักสูตร การใช้สื่อ และนวัตกรรมการเรียนรู้ เพื่อเสริมสร้างและบ่มเพาะผู้เรียน ให้มีอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ ด้านนักเรียน นักเรียนมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ถ่ายทอดผ่านเรื่องเล่าขยายผล ในฐานการเรียนรู้จากเพื่อนสู่เพื่อน พี่สู่น้อง ส่งผลให้โรงเรียนมีนักเรียนแกนนำเพิ่มขึ้น ทำให้เกิดการขับเคลื่อนอย่างมีประสิทธิภาพ และมีการขยายผลการจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่ภายนอกสถานศึกษา ด้านคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน มีส่วนร่วมในการสนับสนุน กิจกรรมการขับเคลื่อนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ภายในสถานศึกษา และให้ข้อเสนอแนะ ในการพัฒนาที่เป็นประโยชน์ต่อสถานศึกษา การนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน นักเรียนห้วยกดวิทยาได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน มีความรู้ ความเข้าใจ ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ดำเนินชีวิตอย่างสมดุล พร้อมรับการเปลี่ยนแปลง ดำรงชีวิตอย่างมีคุณค่า มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ และเผยแพร่ภูมิปัญญาท้องถิ่นของชุมชน นักเรียนยังได้ศึกษาฐานการเรียนรู้จำนวน 6 ฐาน และเรียนรู้จากภายนอก ได้แก่ ศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การอนุรักษ์ตาลโตนด โรงเรียนชาวนาบ้านคลองรี เป็นต้น โรงเรียนห้วยกดวิทยาได้จัดกิจกรรมตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จำนวน 6 ฐานการเรียนรู้ ดังนี้ 1. ฐานการเรียนรู้การอนุรักษ์ตาลโตนด 2. ฐานการเรียนรู้การทำน้ำตาลโตนด 3. ฐานการเรียนรู้ผลิตภัณฑ์จากตาลโตนด 4. ฐานการเรียนรู้อาหารคาวหวานตาลโตนด 5. ฐานการเรียนรู้สิ่งประดิษฐ์จากตาลโตนด 6. ฐานการเรียนรู้การแสดงระบำตาลและลำมนา ฐานบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ศูนย์เศรษฐกิจพอเพียง อนุรักษ์ตาลโตนด และแหล่งการเรียนรู้ในชุมชน เพื่อเป็นแหล่งการเรียนรู้ที่อยู่ใกล้ตัว เรียนรู้เรื่องราวของท้องถิ่นตนเอง จากสื่อและวัสดุที่มีอยู่ในท้องถิ่น ส่งผลให้นักเรียนเห็นผลเชิงประจักษ์ จากการลงมือปฏิบัติจริง และตั้งใจเรียนอย่างมีความสุข ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัล ดังต่อไปนี้ 1. สถานศึกษาแบบอย่าง การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และการบริหารจัดการ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ประจำปีพุทธศักราช 2556 2. สถานศึกษาพอเพียงต้นแบบ ประจำปีพุทธศักราช 2561 3. ศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ปีพุทธศักราช 2562 มีภูมิรู้ภูมิธรรมนำชีวิต ถอดหลักคิดแนวทางอย่างสร้างสรรค์ 2 เงื่อนไข 3 หลักการเกี่ยวสัมพันธ์ 4 มิติ มุ่งมั่น สนองราโชบาย ผสานสัมพันธ์ ครูนักเรียน กรรมการสถานศึกษา ร่วมคิดพัฒนาอย่างหลากหลาย ขยายผลองค์ความรู้อภิปราย สู่เป้าหมายพัฒนาสู่สากล มีความรู้คุณธรรมพอประมาณ วางรากฐานภูมิคุ้มกันมีเหตุผล วัตถุสังคม วัฒนธรรมสู่ชุมชน สร้างบุคคลบนพื้นฐานความพอเพียง